ผสมปุ๋ยไปหว่านนาข้าว ผสมปุ๋ยจ้ะพี่น้อง เอาไปหว่านนาข้าว ปุ๋ยกระต่ายกับปุ๋ยอันนี้ ยาล่า ปุ๋ยตากระต่ายกับปุ๋ยยาล่า ปุ๋ยเร่งกับปุ๋ยอัน อันนั้นปุ๋ยหมากบ่อันนั้น ผสมกัน งามแล้วเนาะบัดนี้ข้าว ได้กินปุ๋ย <laughs> หาแต่เงินมาซื้อปุ๋ยใส่นา สูบ ซื้อน้ำมันสูบน้ำใส่นา ขายข้าวสิได้ทุนคืนบ่น้อ อันนี้จะเอาไปหว่านข้าวนาหว่าน ปุ๋ยก็แพง น้ำมันก็แพง ทั้งข้าวก็ถูก จักจั่งใดดอก ก็เฮ็ดให้มันสมดุลกันแหน่เนาะ ปุ๋ยแพง น้ำมันแพงก็ให้ข้าวแพงนำแหน่เนาะ ปุ๋ยแพง น้ำมันแพง แต่ข้าวถูก ข้าวเราเอาไปขายก็โลเท่าใด เจ็ดแปดบาทหนึ่งเนาะ นาปังหว่างหั้น ปีกาย แต่ปีนี้บ่รู้ว่าสิเท่าใดเนาะพี่น้อง อืม คันเราใส่อย่างเดียวก็ย้านมันบ่งาม ก็ต้องซื้อสองอย่างสามอย่างมาผสมกัน ใจก็อยากมีไอ้เครื่องอัดเม็ดเอาขี้งัวมาอัดใส่พู้นแหล้วเนาะ คือสิงามดี อ่ะ ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง